สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้มีแพ็คเงินเขียวด้วยนะผมแล้วก็ต้องบอกว่าแพ็คเงินเขียวเนี่ยอย่าเพิ่งไปตี <laughs> ดูทุกคนดูดิ ดูเลือด 20,000 ดีตัวกลางอะ 20,000 นะครับ มันสมควรตีไหมล่ะแลกกับเงินเขียว200เนี่ยมันสมควรไหมถามก่อนวันนี้ครับผมแพ็คที่พี่จะหวดนะผมไม่ใช่แพ็คเงินเขียวแต่คือแพ็ค Kiss of Clash นั่นเองนะผมว้าวนี่เลยครับผมแพ็ค Kick of Clash นะผมว้าว โอ้โหแล้วดูตัวที่ได้ดิทุกคนขอโทษนะผมนี่มีซุปเปอร์ไฮบริดแดงให้ด้วยอ่ะทุกคนว้าวโอ้โห ถึงข้างหลังนะผมจะเป็น super rare ก็จริงนะผมแต่ขอโทษด้วยนะมันมีตัวแดงให้นะผมซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีการ์ดไหนๆแจกตัวแดงแบบนี้เลยนะเว้ยทุกคน ถึงจะแค่ 1% มันก็ต้องมีคนที่ได้อ่ะ 1% อ่ะพี่ว่ามันต้องมีอ่ะโอ้โหแล้วมาแจกกันแบบนี้ครับผมจริงๆมันต้องเก็บ DNA แดงนะผมซึ่งแน่นอนใครๆเล่นเกมนี้ก็ทราบดีนะผมว่า DNA แดงซูเปอร์ไฮบริดแดงเนี่ยมันเก็บยากแค่ไหนครับผมแต่มันมาแจกแบบนี้ต้องจัดครับผม3แมตช์ด้วยกันครับผมใช้กินเนื้อ3ตัวถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม บังคับใช้กินเนื้อเลยนะฮะโอ้โหแล้วตัวมาเบาหวิวแบบนี้มาบังคับใครไม่บังคับมาบังคับพี่ได้ดีครับผมส่งพี่โตลงไปฮะแค่นี้พวกมันก็ต้องยอมสยบแล้วครับผมแล้วก็เอานี่โพเซราโตลงไปครับผมแล้วก็ทาโบห้าดิทาโบถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม พี่ไม่เอาตัวที่มันโหดเกินกันมากพี่เอาตัวที่มันแบบพอสูสีครับผมแน่นอนมันอาจจะมีสิทธิ์แพ้มันก็อาจจะมีสิทธิ์พลาดพลั้งนะผมแต่ มันไม่ใช่สำหรับไอ้ชายคนนี้ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์แต่เริ่มเลย โอเคโอเคปะมี่ใจเย็นๆอ่ะแล้วเลือกเปลี่ยนตัวทำไมอ๋อสไปโนทาจูคัส damage เยอะใช่ไหมกะมาตบ กะมาตบพี่โตเรียบร้อยพี่โตบล็อกไว้ได้พี่โตบอก ข้าไม่ได้กระจอกอย่างนั้นหรอกนะ <laughs> นี่เป็นไงเล่าเอาละอย่าให้พี่โตโหดอย่าให้พี่โตโชว์โหดและตบด้วยศอกอีกแล้วครับผมโอ้ย เห็นแก่ที่แกแจกเฉยๆนะที่ยอมให้ตบพี่โตขนาดเนี้ยแกมาแจกเฉยๆแหละ หมันไส้พี่โตพี่โตไม่ใช่แค่เทงนะเว้ยไป นอนพี่โตไม่ใช่แค่ แทงนะเว้ยโอเค <laughs> แล้วตูล่ะแล้วตูไปตบเขาอย่างนี้แล้วแต้มยังไม่มีเลยแล้วมันมาแล้วสกอร์เปียนเล็ก72โอ้โห ไม่เป็นไรแลกตัวไปเลยแลกตัวเลยครับผมโอเคตบด้วย2แบบนี้พี่โตทำดีแล้วอย่างน้อยพี่โตก็ได้กินไปแล้วอะซุปเปอร์ไฮบริดแดงด้วยมาแล้วครับผมโพเซราโตมาแล้ว มันเหลือ1แต้มใช่ไหมไป นอนบับเรียบร้อยสกอร์เปียนเล็กเย็น2เหรอและมาผมดิราจามาแล้วราจานะผมมีอยู่5แต้ม เน้นๆต้องตบ4ละเป็นอย่างต่ำโอเค บับเรียบร้อยทำดีแล้วโพเซราโตมาแล้วครับผมถึงคิวของเขาแล้วดิทาโบมาแล้ว ทาโบซอรัสไม่ได้ลงสนามนานครับผมตัว JW 35,000ด้วยไปนอนบับบับ ย่ำเรียบร้อย โอเค จบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผมทำดีมากลูก <laughs> วันนี้พี่โตนำทัพขอโทษด้วยพี่โตนำทัพเฮ้ย เอาละบังคับให้ใช้กินเนื้อแบบนี้และในบ้านพี่ที่กินเนื้อโหดที่สุดแบบนี้ มารอบที่2จัดดิครับผม AI กล้าเอากินเนื้อมาสู้โอ้โหแล้วดูดิ พี่โตนำทัพแรกครับผมพี่แอโคนำทัพที่2พี่แอโคนำทัพที่2แล้วคืออย่าให้ใช้ตัวที่มันหวือหวามากเอาเป็น นี่อินโดมินัสเร็กอย่าไปเอาตัวโหดกว่ามันมากดิโทโร่มาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม โหแค่พี่เอโคนำทีมก็ ชนะ 100% นะทุกคน ชนะ 100% ไปแล้ว รอบแรกพี่โตครับผมรอบ2พี่เอโคแล้วรอบ3เป็นใครดีรอบ3เป็นใครดีวะใครที่เป็นแบบตำนานจับมาหมด <laughs> ตำนานสองตัวนี้ตำนานจัดโอ้โหแล้วตบ ไม่เกรงใจพี่เอโคเลยทุกคน มันตบไม่เกรงใจพี่เอโคดูเลยไป นอนอลันกาบับเรียบร้อยแค่เลเวลเพิ่มนะอย่าห้าวมาแล้วครับผมเมทีลองมาแล้วแพ็ค easy easy แบบนี้ ไปกินอะไรเยอะใช่ไหม แพ็คว่าเบาแบบนี้ จะไม่คิดเยอะอะไรยังไงก็มันเก็บอย่างเงี้ย <laughs> ไอตัวไม่อยากคิดเยอะหรอกแต่มันเก็บเนี่ยเลยโอเค4มา4ขอ4ได้4ขอ4ขอ4ขอ4ได้0ไปเลยจ้าเอาละครับผมไป นอนไม่นอนวะ เป็นเลยมากวะเนี่ย AI จะเก็บไว้ทำเพื่ออะไรนักหนาถามจริงๆอ่ะแกไม่มีวันชนะได้หรอกโอ้โหแล้วตบ6ทำดีแล้วพี่เอโค <laughs> พ่อขอโทษมาละอินโดมินัสเร็กมาแล้ว ว่าจะไม่เล่นหนักแล้วนะไป นอนอินโดมินัสเล็กส่งตรงครับผมบักเรียบร้อย และมาตัวสุดท้ายอัลโลซอรัสมาแล้วเลเวล420ครับผม โอ้โหแล้วไม่ตบแบบนี้ดิโทโร่ไม่ต้องออกอินโดมินัสเล็กส่งตรงไปเองล่างแรกซะด้วยไป นอนมา ปึ๊บว้า บัก บัก ย่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม สบายมากบอกเลยว่าสบายมากและสบายเบ๋อเอาละครับผมและเข้าสู่รอบสุดท้ายครับผมจัดมา เหลือเวลาอีก1วันด้วยนะทุกคนถ้าใครแบบว่าอยากสู้นะครับผมต้องจัดแล้วครับผมเบื่อใครจะฟุกได้สีแดงๆฮะเฮ้ย มันมีสิทธิ์ได้นะเนี่ยมันมีสิทธิ์ได้นะเนี่ยสีแดงๆเนี่ยถ้าพี่เอาสีแดงๆไปสู้อ่ะ มีไหมสีแดงๆเหลือไหมไม่เหลือเลยเหรอเหลือ2ตัวเหรอ <laughs> บะมี่อย่าบอกนะแกจะเอา2ตัวไปสู้อ่ะอย่าบอกเถอะนะไม่นะเอ้ยนี่มันมีร่างสี่อยู่มาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม <laughs> ตัวยังมีอยู่ตัวเยอะตัวเยอะโอเค มาดิราชา อย่าห้าวตัวขอร้องมันจะไม่ตกสองเลยเหรอบะมี่ ร่างสี่เก็บหมดอะ3ตัว โอ้โห โอ้โห AI เว้ยมาถึงก็ตบเลย ราชาครับผมตัวแรกราชาตัวที่สองก็ราชาแบบไอ้นี่แบบ feel hybrid และตัวที่สามมันเอาพี่เอโคมาขู่เราทุกคน มันเอาพี่เอโคมาขู่เราแบบนี้ได้ที่ไหนล่ะสองมา ขอสองได้ศูนย์ไปเลยจ้า คือพี่โคตรเบื่อ AI อย่างหนึ่งเลยนะเว้ย AI สายเก็บเนี่ยเราไม่รู้มันจะเอาไปชาร์จหรือมันจะเอาไปกันเว้ยแล้วสุดท้ายมันก็เอาไปชาร์จ แล้วตบสี่เหลือหนึ่งโอ้โหตูเบื่อ AI ชิปเป่งเลยเว้ย มันจะเหลือหนึ่งไว้ทำมะเขือพวงอะไร <laughs> แม่อยากกินมะเขือพวงซะแล้ว โอ้โหแล้วเลือดตูก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นด้วยไป นอนโอเคสวยงามบักเรียบร้อยบ้าราชาฟิลไฮบริดมาลงสนามมาแล้วมาให้ตัวตบ3-1นี่พี่เอาสีแดงสีแดงแล้วก็ตัวนี้มาขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ให้พี่นะ ถ้าไม่ให้พี่นะ ตุประจาน <laughs> ตุประจานเลยแล้วมันเหลือแต้มเท่าไหร่วะเนี่ย เหลือแต้มเท่าไหร่ไป นอนโอเคเรียบร้อยบักโอเคเรียบร้อยครับผมถึงตูจะบ่นแต่ตูก็ตีได้มาแล้วครับผมพี่เอโคมาแล้วและตอนนี้พี่เอโคลงสนามมาด้วยมี6แต้ม ตาย ไอเอา มัน ไอ ตูไม่รู้ว่ามันมีกี่แต้มตูก็ไม่รู้ว่า บทจะลืมแต้มไม่เท่าไหร่ AI จะมาเหลี่ยมกับตูเพื่ออะไร ตามกับตูอย่างนี้เพื่ออะไรวะ AI ตามกับตูอย่างนี้เพื่ออะไรตูถามหน่อย ถ้ากดตัวเดียวได้ตัวกดแล้วเนี่ยถ้ากดตัวเดียวได้ตัวกดแล้วเนี่ย มาทำกับตูอย่างนี้เพื่ออะไรวะทุกคน มาทำกับตูอย่างนี้เพื่ออะไรวะ ตูผิดเหรอตูผิดเหรอที่ตูดูไม่ดีใช่ไหมตูผิดเองใช่ไหม300 กว่า รีมาทีมเดิมด้วยไปถ้าพอเอ้ย ไม่ได้ว่ะนี่เราต้องเอาตัวนี้เป็นตัวแรกเลยมันไส้มันมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม <laughs> ตูผิดเหรอ โอ้โห เสียเรียบ AI เว้ยทุกคน มันไม่ใช่เว้ยแบบโอ้โหมันเก็บ6แล้วเนี่ย ทุกคนก็เห็นใช่ไหมเวลาที่มันตีมันจะชอบเหลือ1ถูกไหมเนี่ยพอโอ้โหตัวเอาตัวนี้มาปุ๊บกันทันทีเลยมาแนวกันทันทีเลยถนัดกันเลย โอ้โหแนวชาร์จด้วยไม่ใช่กันอย่างเดียวมันชาร์จด้วย ทุกคนก็เห็นนะครับผมทุกคนก็เห็นว่า ดูดิพอพี่เอาตัวนี้มารอบแรกมันเป็นยังไงรอบแรกมันตีไหมรอบแรกมันตีใหญ่เลยครับผมพอพี่เอาร่างแรกมา คือมันตีตีตีเออาตีตีตีให้ตายเลยครับผมจนเหลือไอเนี่ยร่าง4เนี่ยเลเวล40ไว้ตัวท้ายถูกไหมแล้วปกติเวลามันตีอ่ะมันจะชอบเหลือ1แต้มไว้เว้ยเมื่อกี้อ่ะแต่มันตี6ปกติมันต้องตี5แล้วตู้ต้องไม่ตายไง โอ้สุดจริงๆไอ้อ่ะ เอาแล้วไงมี4ตี1เอาแล้วไงเอาแล้วมันก็เป็นซะอย่างเงี้ย มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยแล้วจะให้ตัวไปสงสาร AI เนี่ย ตัวเอาอินโดแรปเตอร์มาตบมันซะดีมั้ง ตบให้หมดบ้านดีมั้งเอาอินโดแรปเตอร์มาตบให้หมดบ้านดีมั้ง โอเคเหลือ1แต้ม ตูจะจำไว้ มาสไปโนทาชูคัสมาแล้วตัวไหนก็ทาชูคัสหมดอ่ะ <laughs> มันร้อน มันร้อนดังไฟเยอร์ มันร้อนดังไฟเยอร์มันเหลือ1แต้มปะมี่เดี๋ยวก็ลืมอีกเดี๋ยวก็ลืมอีกบายนอนบักเรียบร้อย มันร้อนดังไฟเยอร์ทุกคน เมื่อกี้ทำอะไรกับตัว AI ตัวใช้ตัวขนาดเนี้ยอันเนี้ยแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ชอบเก็บไว้เว้ยทุกคนมันเป็นโรคอะไรของมันวะ AI เนี่ย กันแบบพอดีเป๊ะ เป๊ะเป๊ะทุกคน มันไม่ได้กันไปไหนเลยมันกันแบบพอดีแบบเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ โอ้โหสุดจริงๆนะทุกคน โอ้มันสุดจริงๆว่ะ AI เนี่ยบักเรียบร้อยมันกันแบบเป๊ะมันว่ากันเหนือกว่านิดนึงก็ไม่ได้กันน้อยกว่าก็ไม่ได้กัน4ก็ได้เมื่อกี้อ่ะกัน2ก็ไม่ได้ โอ้โหมันกัน3พอดี ตัวทำได้แค่บ่นแหละเอาจริงๆนะ แล้วถ้าดูบ่นกระดาษนี้สีแดงไม่ออกนะไป นอนตกมันเลยลูกบับบับนี่ตัวใช้ตัวนี้แหละ เรียบร้อย <laughs> โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม ไม่สวยเลย <laughs> แพ้ไปรอบหนึ่งแพ้แบบไม่น่าจะแพ้อะแต่มันก็เกินไปก็ AI ก็รู้เยอะและนี่ครับผมพี่ใช้สไปโนทาชูคัส2แมตช์รวดนะและ3ตัวด้วย คุณต้องให้สีแดงผมแล้วล่ะผมพูดจริงๆคุณต้องให้สีแดงผมแล้วล่ะทุกคนคิดว่าพี่จะได้ตัวอะไรหรือใครได้ตัวอะไรมาขิงใส่ตูสักทีโอเค3 2 1 action วับเขาให้แดงแจ๋มาเลยครับผม <laughs> แดงแจ๋อยู่หน้าแรก <laughs> จ้าไอตัวสีขาวๆนี่พี่จำได้ว่ามัน 30% ถูกไหมไอตัวแดงๆอ่ะ 1% แต่มันก็มีไอตัวม่วงฟิลไฮบริดอ่ะที่มันก็มีเปอร์เซ็นต์อื่นเหมือนกัน เนื้อเนี่ยแดงแจ๋มาเลย <laughs> ขอบคุณขอบคุณใครได้ตัวอะไรอย่าลืมมาบอกตูด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้ว <laughs> เกิน